พี่น้องบอสแพลวบอสซัน อบอุ่นตาฮักคักพี่น้องเพิ่นก็โพสต์แคปชั่นเพิ่นก็ไปร่วมงานวันเกิดมิสเตอร์โทนี่พี่น้องแล้วบอก มิตรภาพที่สวยงาม สุขสันต์วันเกิดมิสเตอร์โทนี่ May your birthday be filled with lots of joy and happiness และขอบคุณมาดามกายบอสเอบอสบอยที่ support น้องๆนะคะ พี่น้องเป็นตาฮักคักมิตรภาพสวยงามเสมอพี่น้องเพิ่นก็ไปร่วมงานวันเกิดมิสเตอร์โทนี่สามีของมาดามไก่พี่น้อง บรรยากาศสุดยอดค่ะอีหลีพี่น้องยายนิวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สู่ฟังพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาร่วม Happy Birthday มิสเตอร์โทนี่เต็มเลยพี่น้องจ้าสุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy Birthday ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆ Wish all the best ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยหล่อขึ้นทุกวันเลยค่ะ อออร่ามากค่ะ มิตรภาพที่ดี ถึงจะไม่มากคนแต่ความรักความจริงใจนั้นสำคัญที่สุดค่ะแม่นอีหลีพี่น้องจ้ะอบอุ่นน่ารักที่สุดเลย Happy Birthday นะคะ น่ารักมากค่ะ อบอุ่นที่สุดเลยค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะมิสเตอร์โทนี่ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เพื่อนที่ดีช่วยเหลือกันพึ่งพากันมีความสุข น่ารักที่สุดเลย ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สวยทุกคนค่ะ มีความสุขมากๆเด้อจ้า สุขสันต์วันเกิดพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหลั่งไหลเข้ามาร่วมสุขสันต์วันเกิดมิสเตอร์โทนี่เต็มเลยพี่น้องจ้า ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ Wish all the best มีความสุขมากๆค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ เป็นคนสวย นั่งสวยๆ ก็มีแต่คนมารักค่ะ Happy Birthday ค่ะ แม่นอีหลีพี่น้องจ้าสวยงามค่ะ Happy Birthday นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ พี่น้องคอมเมนต์ให้เพิ่นเขียนดีเพิ่นว่า Happy Birthday handsome man Tony wish you all the best of life สุขสันต์วันเกิดค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ Wish all the best บ๊ายบายพี่น้อง